สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็อยู่กับร้าน Hippo Audio นะครับ วันนี้ผมก็มีชุดนะครับ ชุดส่งลูกค้าอีกหนึ่งชุด ซึ่งส่งที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ อยู่ที่อำเภอบรบือนะครับ ซึ่งชุดนี้จะเป็นชุดที่ใช้งานในโรงแรมนะครับ จะเป็นห้องประชุมสำหรับในเซตนี้นะครับเบ็ดเสร็จนะครับ ราคาอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ 35,000 บาท มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับในเซตนี้นะครับก็จะประกอบด้วยนะครับ มีมิกเซอร์มิกเซอร์ที่ใช้ก็เป็นมิกเซอร์ของ Tada Fancy 6นะครับก็คือ 4 ช่องไมค์ EQ 7 band นะครับ แล้วก็เล่นบลูทูธ USB ได้ แล้วก็ด้านบนก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีไมค์นะครับไมค์ที่แถมในชุดนี้ก็จะเป็นไมค์ของโปรพัทนะครับ RM888 มีตัว receiver ตัวรับสัญญาณนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัว แล้วก็มีตัวไมค์2ด้ามนะครับของ RM888 แล้วก็ใน rack มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีปลั๊กติด rack เป็นของ NPE เป็นรุ่น MPR 801 GV บอกโวลต์ข้างหน้าด้วยนะครับ มีเบรกเกอร์ 30 แอมป์ส่วนด้านล่างก็จะเป็นไมค์ลอยไมค์ลอยก็ของเป็นของ Microtech นะครับ MT ตอง 9D สามารถสแกนความถี่ได้นะครับ ปรับเปลี่ยนคลื่นความถี่ได้นะครับ มีชุดย้ายเสามาด้านหน้าด้วย ส่วนด้ามไมค์นะครับ ก็จะเป็นโลหะนะครับ แบบนี้เลย สวยๆนะครับ เสียงดีๆ นะครับ ส่วน EQ ก็เป็นของ My NPE เป็นตัว MEQ 215 นะครับ ข้างละ 15 band ครับ ส่วน cross ก็ใช้เป็น cross ทำทางของMicrotech นะครับ ตัว CE 234 XL ซึ่งในระบบตัวนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นระบบ 2 ทาง ส่วน Power Amp ที่ใช้ในเซตนี้ผมจะใช้เป็นของ My NPE ตัว A 2002 นะครับ ก็คือ 8 โอห์ม channel ละ 200 วัตต์ 2 แท่นนะครับ 2 แท่น แท่นบนขับเสียงกลาง แท่นล่างขับเบสนะครับ ส่วนตู้ลำโพง ตู้ลำโพงก็จะเป็นตู้พลาสติกนะครับ หน้าตาก็จะ ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตะแกรงปั๊ม ข้างในก็มีฟิลเตอร์ให้ด้วย เป็นตู้ NPE ขนาด 15 นิ้วนะครับ เป็นตัว TL15 ส่วนตู้ sub ก็จะเป็นตู้ Order 6 ขนาด 15 นิ้ว ดอกที่ใส่เป็นดอก NPE โครงปั๊มนะครับ เป็นของแท้งนะครับ เป็นรุ่นแท้งแท้ง 15 ส่วนสายสัญญาณ สายลำโพงเบ็ดเสร็จนะครับ สายลำโพงก็ความยาวก็เส้นหนึ่ง5 เมตรนะครับ4เส้น แล้วก็มีสายเปิดเพลงนะครับ อีก1เส้นสายเปิดเพลงกับมือถือหรือโน้ตบุ๊กนะครับ ได้เลยพร้อม rack นะครับ ใส่ rack ให้ด้วย rack ตัวนี้ก็เป็น rack 8U หรือ24 นิ้วนะครับ ลงสีระเบิดอย่างนี้ด้านบนก็วางมิกเซอร์ได้ สำหรับเบ็ดเสร็จนะครับในชุดนี้ก็อยู่ที่ 35,000 บาท เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันว่าเสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
สิเฮ็ดจังใดต้องใส่ดีกรีเป็นหมู่ เพราะว่าใจเคยคู่ย้อนมักผู้บ่าวและเขาเท วางใจให้เขาเหยียบจนมุนดอกเอเลฉีกจนใจพังเพได้เทเราลงคอ แต่มาวันนี้เขาเอิ้นสตรีที่เนาก็สร้างเถาะเมื่อเงินเขาเนาเฮาก็ซื้อกินเอง แสงสมสุราหรือ28หาเฮาสิกินเองเมาแล้วก็มักเสียงเพลง
เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าใครเข้ามาชมนะครับ สนใจชุดนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านฮิปโปนะครับ หรืออยู่ใกล้นะครับ ก็มีบริการจัดส่งให้นะครับ ถ้าหากลูกค้าไม่สะดวกมารับที่หน้าร้านก็ทางร้านฮิปโปส่งให้ได้ หรือท่านไหนอยู่ใกล้นะครับ อยู่ที่จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อเลือกชมกันได้ที่ร้านฮิปโปเดียวนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมในคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ